เคตอนนี้เรามากันถึงนี่ฮะคุณหญิงรฐานะครับล่าสุดเธอก็บอกว่าเธอโสดสุดๆ
อ่าฮะ
แต่มีหมอดูบอกว่าอะไรป่ะ อีก2 ปีได้แต่ง
นี่
นี่เลยนะครับมีหมอดูทักว่าอีก2 ปี นี่หญิงจะมีเกณฑ์สละโสดนะสำหรับหญิงรฐานะครับซึ่งไปงานแต่งของเพื่อนซีอย่างอันเจนี่นะครับก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยอยากแต่งงานกับเขาบ้างนะครับอะไรก็พร้อมติดอยู่อย่างเดียวแล้วฮะ หาคนรู้ใจไม่ได้นะครับตอนนี้โสดสนิทเผยความสัมพันธ์กับหนุ่มนอกวงการที่ซุ่มคุยนะครับบอกว่าตอนนี้
ก็ตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นเพื่อนดีกว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนที่แบบมันอาจจะมีบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลดระดับเหลือแค่เพื่อนเท่านั้นครับ
เราเป็นคนขอเบรกเลยเหรอคะ
ก็จริงๆทั้งคู่ก็คุยกันแหละ
เราเสียใจไหมคะ
มันไม่เชิงเสียใจเพราะว่าหญิงยังไม่ได้คบหากันอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามีบางเรื่องที่มันคุยกันไม่เข้าใจกันหรือว่าเข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับความจริงเพราะว่าหญิงทำงานทุกวันจริงๆแล้วก็พอมานั่งคิดจริงๆเราก็รู้สึกว่า ขนาดเวลาดูแลเรายังไม่มีเลยเราเอาเวลาดูแลคนอื่นแล้วความนอยที่เกิดขึ้นระหว่างทาง <laughs> นึกออกไหมว่าเราแบบทำงานแล้วเขาทำอะไรหรือเราทำอะไรหรือเขาคิดว่าเราทำอะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันยังไม่ถึงจุดที่เราจะ secure ในเรื่องของความรู้สึกตัวเองว่าเราจะมั่นใจใครหรือไว้ใจใครได้หญิงก็ไม่อยากเหนื่อย ไม่เห็นมีเลยอ่ะ ต้องไปหาหมอไหนหรอถึงจะมีคนมาจีบ
หรือเริ่มต้องเริ่มไปดูดวงมากขึ้นไหมหรือ
ก็เริ่มดูดวงค่ะเริ่มดูดวงอะไรเงี้ยแต่เขาก็ทักว่าแบบอีกสักปีสองปีแต่เขาจะได้เจอเนื้อคู่เร็วๆนี้แหละหญิงเห็นทักหญิงมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วยังไม่เห็นเจอ
พี่หญิงอย่างที่ไปดูหมอดูมาเขาบอกว่าอีก2 ปีคือเจอเนื้อคู่หรืออะไรไง
พอ2 ปีแต่งเขาบอ
แต่งเลย
กว่าเจอเนื้อคู่เนี่ยเจอตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าคงเป็นคนแถวๆไหนที่เราคุยกันอยู่เนี่ยแหละแต่ว่า
เออ
ไม่ค้นน่ะถึงเวลาใช่ก็ใช่หญิงว่ามันทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเรื่องของเวลาถึงเวลามันก็คงได้แต่งไม่ได้แต่งก็ไม่ซีแล้วอะเราเลี้ยงหลานเราเลี้ยงลูกเพื่อนดีกว่าทุกคนก็เนี่ยเพื่อนก็ห้ามนี่เพื่อนก็จุดธูปบอกทุกวันนะอย่าให้เจอผู้ชายดีๆ <laughs> เนี่ยเพื่อนที่ในกลุ่มเนี่ยเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยบอกว่ายังไม่ยอมให้แต่ง ก็ห่วงอยู่
รับงานน้อยลงไหมพี่หญิงรับงานน้อยลงจะได้ไปมองเรื่องความรักเยอะขึ้น
อะไรนะคะ เพื่อมีคู่เหรอไม่สิ
อ่ะ
ไม่ต้อง make money ก่อนเราเป็น working woman ค่ะเราต้องเห็นงานสำคัญที่สุด
อืมเห็นไหมล่ะ
แต่ดูเป็นคนมีแฟนยากอ่ะ
เพราะว่าเขา
คือเธอดูเป็นคนเข้าถึงยากไม่ใช่นิสัยไม่ดีนะแต่เข้าถึงยากดูแบบ independent อ่ะ
ค่ะ ไม่หรอก เป็นคนแบบเขาเรียกว่าอารมณ์ติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่ว่าเธอเป็นผู้หญิงเก่งวางตัวดี
เออ เออเออเออ
คนที่จะแบบรักเธอก็ต้องรักแม่เธอด้วยอะไรแบบนี้
อ๋อเหรอ
แนะนำให้เข้าทางแม่
อ๋อเหรอ
อืมเนาะ